Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับผม วันนี้นะครับ League of Legends Wild Rift นะครับผมได้มีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ขึ้นมานะครับผมเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นี่เอง ซึ่งเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการบรรยายการออกแบบเกมและการดีไซน์เกมนะครับ จากคุณไบรอันฟีนี่ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบของ League of Legends Wild Rift โดยครั้งนี้นะครับผมเขาได้ทำการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบเกมต่างๆ ที่ทางทีมได้ทำการพัฒนาใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย โดยผมนะครับจะทำการอธิบายนะครับผมว่าองค์ประกอบในคลิปตอนนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับในสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับฝ่ายออกแบบเนี่ยอยากให้เกมมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องมอบความรู้สึกที่พิเศษ แล้วก็เป็นตัวละครของตัวเอง ให้เหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตาม แต่เมื่อเราเล่นในมือถือแล้วต้องพยายามที่จะไม่แตกต่างจนเกินไปกับเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แต่ว่าในทางเดียวกันนะครับ ตัวละครบางตัวละครเนี่ยก็จะมีจุดเด่นหรือว่ามีสกิล ability พิเศษที่เพิ่มความสามารถใน mobile นะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งใน mobile ไปเลย บางตัวเนี่ยก็อาจจะเล่นในคอมพิวเตอร์มันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยเข้ามือ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นในมือถือเนี่ยก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่าง Twisted Fate ปกติตัวละครนี้เนี่ยสกิลที่สามเนี่ยจะไม่สามารถกดใช้งานได้เพราะว่าเป็นสกิล passive นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชัน mobile เนี่ยจะเป็นสกิลที่สามารถกดใช้งานเพื่อเพิ่ม speed เพื่อเพิ่ม Attack Speed ขึ้นมาชั่วคราวได้นะครับผม ซึ่งทำให้โอกาสสำเร็จในการ gank เนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเวนนะครับผมที่ทำการกดสกิลสองซึ่งปกติจะเป็น Passive ไม่สามารถกดสกิลได้ใน พี ซี นะครับ แต่เมื่อเรากดใช้สกิลนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม Attack Speed ขึ้นมาชั่วคราวทำให้ติด Passive ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และทางผู้พัฒนานะครับก็ได้บอกว่าสกิลบางสกิลอาทิเช่นสกิลของแอนนี่เนี่ยใช้สกิลได้ยากมากยิ่งขึ้น เลยทำการปรับ mechanic ใหม่ขึ้นมา ซึ่งบางสกิลเนี่ยมันจำเป็นต้องกดไปที่ตัวแชมเปี้ยนของศัตรูนะครับ แต่ว่ามันทำใช้งานได้ยาก เขาเลยเปลี่ยนมาเป็นการร่ายสกิลลงบนพื้นที่จะโดนศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้น หรืออย่างสกิลแรกการยิงปืนของตัว Miss Fortune นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนจากปกติต้องยิงใส่ศัตรู ไม่ว่าจะเป็น minion หรือตัวศัตรูเอง แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนให้เป็นการใช้สกิลลงบนพื้นสามารถยิงออกไปโดนศัตรูหรือ minion ที่เล็งไว้ได้เลย ซึ่งมันง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เป็นการเพิ่มเทคนิคใหม่ๆขึ้นมา และทางผู้พัฒนาเองก็บอกว่าบางครั้งเขาต้องการที่จะพัฒนาให้ตัวเกมมีความแตกต่างมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่แตกแยกจนเป็นเกมใหม่ เป็นการเพิ่มความสามารถมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ทำให้ตัวละครบางตัว โอ พี มากเกินไป ถ้าเกิดว่าบางครั้งทางผู้พัฒนาเองเนี่ย buff ตัวละครหรือทำให้มันเวอร์จนเกินไปก็สามารถส่ง feedback ให้กับทางผู้พัฒนาได้เขารับฟังนะครับผม อย่างที่ผมเห็นเนี่ยในคลิปอาร์คนี่ ulti สุด map เลย <laughs> มันก็จะเกินไปหน่อย ทีนี้ทางผู้พัฒนาก็ได้เน้นย้ำมานะครับผมว่า เอ๊ะ เอ่อ ว่า เอ่อพวกเขาเข้าใจนะครับว่าผู้เล่นเนี่ยรอในการเล่น League of Legends Wild Rift เป็นอย่างมาก รอในทุกๆหลายประเทศเลยตอนนี้ แต่ว่าทางผู้พัฒนาก็อยากขอเพียงแค่เวลา เพราะว่าตอนนี้ League of Legends Wild Rift ยังไม่พร้อมให้บริการจริงๆ การทดสอบครั้งหน้าอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้น แต่ว่ายังไงแล้วทางผู้พัฒนาเองก็จะพัฒนาตัวเกมนี้ให้ดีมากที่สุดครับ และเน้นย้ำมาว่าตอนนี้ Riot ยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดอะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นห้ามดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้ออกจาก Official ของทาง Riot เองนะครับ ล่าสุดที่โหลดกันไปก็เสียเงินในโทรศัพท์กันระนาวเลย และผู้พัฒนาเองก็ได้เน้นย้ำมาอีกครั้งนึงครับ ว่าตอนนี้ทีมเนี่ยได้ทำการพัฒนา League of Legends Wild Rift กันอย่างหนักนะครับ ดังนั้นอย่าตั้งความหวังที่จะได้เห็นการอัปเดตใหญ่ในเร็วๆนี้เลยนะครับ ก็เป็นการดับฝันนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าจะมีการ test ในรอบที่ใกล้ๆนี้นะครับ ก็ทำใจแล้วก็รอต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับผมก็เป็นข้อความสั้นๆนะครับของเหล่าผู้พัฒนาในเดือนมีนาคมนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับผมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับผมเพื่อเวลาการแจ้งเตือนใหม่ๆจะได้ดูคลิปไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบอกได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์หรือมีอะไรคุยกันคุยกันได้เลยเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมและทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมยังมีกิจกรรมในการแจกคูปองอยู่ สามร้อย คูปองนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างและข้างบนนะครับเป็นเครื่องหมายตกใจอย่าลืมกดไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมอยากแจกจริงๆสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า